กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Free Fire อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวาดรูปตาคนนะครับ ตอนนั้นทุกคนจำได้ไหมครับว่าผมสอนอะไร ตอนนั้นผมสอนวาดโครงหน้าไปนะครับ คราวนี้ก็จะมาสอนวาดตาแบบอนิเมะกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ เพิ่งตื่นก็อาจจะเมื่อๆหน่อย นี่ถ้าเราจะวาดตานะครับ ตาอาจจะมีหลายแบบนะครับ ผมก็จะวาดภายในหกแบบนะครับ อาจจะมีเยอะกว่านั้น อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ตาก็คล้ายๆหน้ายิ้ม ทุกคนก็บอกว่าไม่สวยแต่ผมว่ามันสวยดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตามันคล้ายๆรอยยิ้ม เห็นไหมครับผม เนี่ยตามันคล้ายๆรอยยิ้ม นี่ วันนี้นะครับ ตามันก็จะมีทั้งหมดแปดแบบแล้วนะครับ แปดแบบ ก็จะมีแบบ ที่หนึ่งเป็นแบบนี้ ที่หนึ่งแบบนี้ ที่สองแบบนี้ แบบที่สามเป็นรูปเครื่องหมายบวก ที่สี่เป็นแบบตาแบ๊วๆใสๆ อันนี้เป็นแบบตานารูโตะที่ใช้ที่มีจิ้งจอกเก้าหาง อันนี้ก็เป็นตาแบบ อันนี้อาจจะเล็กหน่อยนะไม่รู้ว่ากล้องจะซูมถึงหรือเปล่า นี่อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ นี่แปด นี่อันนี้เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด แบบนี้น่าเป็นตาสัตว์ประหลาด แปดคุณน่าจะไม่ต้องใช้นะครับ แปดไม่ต้องใช้ แปดมันไม่ค่อยสวย ก่อนที่เราจะไปวาดนะครับ ผม ผมลองคิดดูแล้วนะครับ ไม่ต้องวาดโครงหน้าก็วาดได้นะครับ นะทุกคนจะเอาโครงแบบไหน ผมจะเอาโครงแบบเป็น ตาแบบ เอาผมมาวาดสอนตาก่อนกันละกันนะครับ ตาเขาๆนะครับ ก็จะต้องวาดแบบนี้ก่อน นี่ วาดแบบนี้ นะครับ วาดให้มันโค้งๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วก็ทำโค้งๆล่างครับ เสร็จแล้วก็ ทำตาข้างในไม่ต้องวงกลมนะครับ นี่ทำเป็นครึ่งๆครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณจะวาดตาอะไรเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ เราต้องวาดได้อยู่
ตลอดแม่ ไม่ใช่นะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงส ว่าไมเคิลหายไปไหนแล้วนะครับ
นี่
ผมบอกเลยว่า
ก็วาดนี่ เลย
ไมเคิลเขาไม่อยู่ในชุดนี้แล้วนะครับ
นี่ได้ เราก็จะวาดอีกข้างหนึ่งครับ
คือจริงๆมาเปลี่ยนชุดเว้ย
อีกข้าง
ก็ไม่น่าจะใช่
ห้ามวาดแบบ
โอเค
แบบเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวผมขอมาลองพลังแบบปากเปล่าๆก่อน
เป็นผมอะคุณจะวาดแบบเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่วาดแบบเดียวกัน
ร้ายแรงแค่ไหน นี่เลย
ผมจะวาดเป็นแบบอีกแบบหนึ่งครับ
หมื่นสองใช่ไหม เราต้องเจอกับ
แบบหนึ่งก็
หมื่นสองครับผม
เอาเป็นอะไรดีครับ ลองดูก่อน
หลับเลย ถ้าเห็นหมื่นสองมัน
เอาเป็นขีดตรงกันแล้วกันนะครับ
ปวกเปียกเช่นนี้ โถ่เอ้ย เอามา ลองกับเจ้าตัวนี้ดูบ้างนะ
ไปมังกร
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้ยมีบอสใหญ่อยู่ด้วยเลย
นี่เท่เลย มาตกแต่งตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปก็ทำจมูกครับ
เอาเอาหันหลังให้ศัตรูไอ้บ้า อ่ะยังนะครับ
ผมไม่ต้องทำครับทำแค่ นี่แค่นี้จมูก
นึกว่าซ้ำนะ
เห็นไหม ผมแค่นั้น
โอ้โห นี่มัน
ปากจะเป็นยังไงก็ได้นะ
ร้ายหัวที่ไหนเนี่ย
ผมจะ
โอเค
บอกผมครับ ผมจะชอบ
เลือกนะครับ
ทำปากแบบ
ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองพลังของตัวนี้บ้างนะครับ
ตรงๆไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมาขยับตรงนี้นะครับ
เออเปิดแล้วครับ เปิดแล้ว
ขยับตรงนี้ ตรงนี้หน่อย
ขึ้นรถเลย
โดนโดน
เดี๋ยวครับขยับตรงปากนี้ แล้วต่อไปนะครับให้คุณวาดเป็นวงกลมล้อม
เป็นไงครับท่านผู้ชม ได้แค่ตามขี่ เดี๋ยวกูพลังหน่อย
รอบหน้า
เร็วมังกร
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ
ยังไม่รอเลยนะ
หมุนกันเป็นแบบ
นี่
ม้าหมุนเลยนะครับรถแมคโคร
นี่ ผมขี้เกียจวาดนะครับ ผมก็เนี่ย
นี่ไง
สอนตาไปอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ จะประมาณนี้นะครับ
ก็ถือว่า
ถ้าใครชอบก็ขอกดไลค์ฝากกดไลค์
ร้ายแรงจนเกินไป
กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อให้รับการแจ้งเตือนพวกผม
ตอนนี้ก็ยังหมุนไม่หยุด ยังหมุนไม่หยุด
เพื่อเมื่อผมลงคลิปใหม่นะครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสี่สัปดาห์แล้วนะครับ
แต่คือผมสั่ง สงสัยครับ โอ้ยไอ้นี่
เพราะว่าผมผมหาสายชาร์จไม่เจอนะครับ
แม่
เพราะว่าตอนนั้นผมแบตหมดอยู่
กำลังจะสังสรรค์เลยนะครับ
ก็สายชาร์จหาไม่เจอก็เลยไม่ได้ลงคลิปนานเลย
ให้ตายสิ ปล่อยรถไฟไม่ได้นะครับ
แต่ดีนะครับที่
อ่ะโอเค
หาสายชาร์จเจอ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปลองพวกรถบนถนนดูบ้างนะ
หาสายชาร์จเจอมันอยู่ในตู้ครับ น้องเอาไปซ่อน
มาดูซิว่าจะเป็นยังไง
ทีนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ สวัสดีครับ ลาก่อนบ๊ายบาย
โดน
พบกันคลิปหน้าครับ
โดนผมแน่